เจอความรักที่ดี ดูแลเอาใจใส่กัน แต่ทำไมถึงยังเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ได้สักทีนะคะ เออ ดีมากเลยนะคะเนี่ยเจอคนธรรมะธัมโมหรือไม่ก็คุณเป็นคนธรรมะธัมโมชอบปฏิบัติธรรมนะคะ มาดูกันว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงยังเริ่มต้นไม่ได้สักทีนะคะ ครูไพ่มีคำแนะนำว่าอย่างไร ยังมีความทุกข์ความเศร้า ยังอุ้ยตายละ เขาเรียกว่ายังไงตัวเองความรักระดับตำนาน ครูไพ่ท่านกำลังเล่าสตอรี่ของคนที่มาดูคลิปนี้ให้ฟังนะคะ คือความรักของคุณกับคนที่คุณสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นความรักของคู่แท้เนาะ คู่แท้จะมาบรรจบของคู่กันได้นะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะคะ หลายๆเรื่องเลยที่มันเหนื่อยมันท้อมันอยากจะจบและไม่อยากไปต่อ อาจจะเป็นเรื่องของฐานะทางสังคมนะคะ เรื่องของอาชีพการงาน เรื่องของระยะทาง แต่ไม่ว่าจะมีเรื่องไหนมากระทบเนี่ย คุณทั้งสองคนไม่เคยปล่อยมือจากกันเลยนะ แม้จะมีช่วงหนึ่งที่อยากจะจบ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาใหม่ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยคุณเป็นคู่แท้กับเขาไง ทีนี้ไพ่พระเสาร์และไพ่พระอังคารนะคะ เป็นลักษณะของความสำเร็จ แต่กว่าจะสำเร็จได้ต้องเหนื่อยยากลำบาก ทุกข์เข็ญใจ ต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างสูง ต้องทำสุด ทำสุดในทุกเรื่องเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ หมายความว่ากว่าคุณจะได้ครองคู่กับคู่ของคุณน่ะ มันก็จะเข้มข้นเบอร์นี้เลยอะค่ะ ไพ่ประสบความสำเร็จขึ้นอีกแล้ว อ่า ขอคำอธิบายเพิ่มค่ะว่ายังไงเอ่ย ไพ่กำลังวันขึ้นทุกวันเลยเนี่ย คือยังไงก่อน จันทร์ อังคาร เสาร์อาทิตย์ มีไทม์ไลน์เจอกันแค่จันทร์อังคารเสาร์อาทิตย์เหรอคะ <laughs> บางคนมาดูมีความสัมพันธ์เจอกันแค่วันเหล่านี้หรือเปล่า มีวันที่ fix เจอกันอะไรแบบเนี้ย วันอื่นเจอไม่ได้เพราะว่าทำงานห่างกันหรือว่าต่างคนต่างยุ่งเนาะ ก็ให้ไปโฟกัสที่การงานของคุณเนาะ การหารายได้ การสร้างเสริมอาชีพอะค่ะ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะ อุทิศบุญ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆที่มัน ที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตอะ เยอะๆนะคะ แล้วอย่าไปคิดมาก คือคนเราอะถ้าจะได้คู่กันแล้วยังไงก็ได้คู่กันอยู่ดีอะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดในเรื่องที่ไม่ดี อย่ามองในสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าลึกๆคุณรู้นี่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถดำเนินไปถึงการครองคู่กันในอนาคตได้นะคะ ให้ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่า ทำงานสร้างเงินสวยๆ มีความสุขกับชีวิต แล้วเรื่องอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามามันจะเล็กลงเองนะคะ เมื่อคุณไม่ได้ใส่ใจกับมันนะคะ ในเรื่องของอุปสรรค ทางสว่างความสำเร็จความที่จะได้ครองคู่กันเร็วขึ้นน่ะ มันก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วคู่ของคุณน่ะจะเกื้อหนุนกันอย่างดีมากๆเลยนะ ทั้งคุณและเขาเป็นคนที่เก่งทั้งคู่ เมื่อมาอยู่คู่กัน ยิ่งมีแสนยานุภาพอยู่แล้ว ต่างคนต่างดูดีสง่างามอะค่ะ เกื้อหนุนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมชิลๆไม่ต้องคิดมาก คนเราคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะอ่าแต่เตือนนิดนึงนะ ให้วิธีสังเกตอันไหนคู่แท้อันไหนคู่เทียม คู่แท้คือต่อให้มีเรื่องอะไรเข้ามา คุณก็จะยังวนกลับไปหากัน แต่ในระหว่างเรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดจาก ตัวคุณหรือตัวเขาที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างทุกข์ใจนะคะ แต่ถ้ามันเกิดจากตัวคุณหรือตัวเขาทำให้ทุกข์ใจ อย่างเช่นเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล เป็นคนที่ชอบชวนทะเลาะ เป็นคนที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ใช้ความรุนแรงไร้สาระแบบเนี้ย หรือเรียกร้องเอาแต่ใจขี้หึงขี้หวง หรือเป็นคนที่ชอบพานำพาภาวะลบๆ พลังงานลบๆมาใส่กันน่ะ อันนี้ไม่ใช่คู่แท้ของคุณนะคะ คัดออกได้เลยนะ ให้รอคู่แท้ของคุณจะเข้ามาแน่นอน บางคนเจอหรือยังเอ่ย จะเข้ามาภายในสามเดือน แต่บางคนก็จะเข้ามาใน สามถึงหก เดือนนะ คู่แท้นะ หรือบางคนก็เจอแล้ว ซึ่งเจอแล้วอ่ะ ให้ดูดีๆว่าใช่ไม่ใช่เนี่ย เนี่ยบางคนไปเจอไอ้ที่ไม่ใช่ ไปเจอคู่เทียมเขาให้นะคะ อืม ไม่ต้องสนใจมองหาอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าของที่มันใช่เดี๋ยวเขาเข้ามาหาคุณเองแล้วเข้ามาดูแลรักเอาใจใส่ ทำให้คุณอบอุ่นทั้งกายใจ เผลอๆสปอยเลี้ยงดูปูเสื่อด้วยนะคะ คู่ของคุณ ก็ขออวยพรนะ ขอให้เจอคู่แท้ที่เกื้อหนุนกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบ ทำให้รู้ว่าคุณน่ะรักกันจริงไหม รักกันแค่ไหน บททดสอบของคู่แท้แม้ว่าจะหนักหน่วง แต่เมื่อได้อยู่ร่วมกันแล้วนะคะ จะบังเกิดสิ่งที่ดีงาม เกิดความสุข ความสำเร็จมากมายกับชีวิตนะคะ อวยพรนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ